เอาเครื่องเส้นเลยไปไม่รู้เนี่ย ที่เป็นตาซามูไรอะ
กูเอาหมอก กูเอาหมอกอะอะไรนะ
เอาตาซามูไรไปเนี่ย
เฮ้ยโอ
ตาซามูไร้
ทำไมต้องตามต้นไม้
เอาไปทำไม ไอ้เหี้ย
ทาซามูไร
ทำไมอะ
มึงก็ไปทำไมขอถามหน่อย มันเป็นดาบไอ้สัตว์
ไม่รู้อะเหตุมัน
เห็นมันเท่
มันเป็นด่านที่กูเกลียดที่สุด
อ้าวเหรอ
มาเห็นไปทำอะไร
นะ ตาตระกูลยามาโอกะโอ้โห
น้องลินน้องลิน
กูเกลียดด่านนี้
ตาตระกูลจะมาโอกาไอ้สัตว์
กูไม่จูกันนะ
ตาซามูไร
พวกมึงจูนะกูไม่จูก็
กูก็มาเจอไอ้เหี้ยแหลกไอ้สัตว์ทั้งวัดคลิปอะ
ไอ้ปันบอกแทนที่จะเอาแว่นมา
ไม่เอาแว่นยิ่งรับยิ่งไปใหญ่เลย เจ้าของด่านเจ้าของบ้านมาเจ้าของบ้านมาไล่ฆ่าเราเราแอบมาเข้าบ้านเขา
มีล็อกเครื่องด้วยวะ
มาเด
อยู่ตรงหน้าประตูนะอ๋อเฮ้ย
เป็ด
กูอยู่ขวาล่างกูอยู่ขวาล่างอะ
มองไม่เห็น เอาบ้านฟ้าเป็นล่าง
มันมีอะไรไม่รู้เกาะเครื่องมันไฟอยู่
บ้านฟ้าเป็นล่าง
ปั่นไม่ได้
เฮ้ยเอาบ้านฟ้าเป็นล่างนะบ้านใหญ่เป็นบน
เออเออ กูอยู่ขวาล่าง มันด้วยมันก็อยู่ขวาล่างกับกู
โอเค เฮ้ยใครก็ได้มาปั่นในบ้านใหญ่กับกูเลย
โอ้ย
มันอยู่บ้านฟ้าตอนนี้ไปบ้านฟ้า
ไอ้กล้องวาร์ปว่ะโอเค
บอกแล้วกูแหลก กูอัดไปด้วยนะ มึงเชื่อกูยังไงที่กูโดนไอ้เลื่อยอะมึงเชื่อกูยัง
เฮ้ยเอาไฟฉายมาไม่ใช่เหรอมาแลกดิ
เออวะเชื่อกู
แล้วทำไมกระตุกจังวะ
ไม่กระตุกนะปกติ
ไม่แบบมันกระตุกแล้วมันก็หาย
เฮ้ยไม่โดนเฮ้ย
แล้วมันก็กระตุก
มันตีเบ้าไม่วะ
ตัวอะไรตัวอะไร
โดนละ
ลงหน่อยลงหน่อย
ตัวอะไรอะ
ไม่มีไฟฉาย
ไปแล้ว
ลิน
อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์
กล้องมันไป
อะไรวะ
มันไม่อุ้มเหรอ
เหี้ยกดไม่
โอ้ย โอ้หันหน้าไปอีก เกลียดด่านนี้อะเว้ย ไปละ
ยามันกระบังไอ้เหี้ยกูบอกเลย
โอเคพยายามจะไม่ใช้แล้วนะโอเค
พยายามไม่ใช้ไม่ต้องซื้อพยายามไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องใช้เลยเว้ย
ไม่ใช้เลยดีกว่า
อะไร
เจอในร้านค้าอยากซื้อเลยอ่ะเป็นกูไม่ซื้อเลย
เจอตัวอะไรนะ
กูเปลืองตังค์ ใครก็ได้ช่วยดิ
นี่ไม่ได้ซื้อนะมันมาเอง เปิดกล่องได้
เฟด
ฮะ
อ๋อ
มีโมโล่นะ
เฮ้ยโยโกโยโก
ไอ้กูมี
ฮิวเลย
โอ้โหแล
โบโลอยู่กูมีโบ
ฮิวเลย้
วด่านนี้ด้วย
โลอยู่กูมีโบโลอยู่ กูโบโลอยู่ เอ้า
เอาเรื่องดิ
กูเห็นในคลิปกูเห็น อยู่เลย
ฮิวเลยฮิวเลย
เฮ้ยกูทำอะไรของกูเนี้ย โอ้โห
ไปช่วยน้องปัน
กูอยากปล่อยตายว่ะ
อย่าใจเย็น
เอในสอง
เออด่านนี้ไม่ชอบเลย
นี่ขนาดกูยังปิงเด็บยังเล่นเลยนะเว้ย
ทำโทษชีวิตตัวเอง
ต้องรอช่วยดิมีโมโร่อะ
เราช่วยหน่อย เฟดแล้วเฟดไปแล้ว
เจอเจ้าของกลางอ่ะเฮ้ยมันเฟดมาเมื่อกี้เสียงลมแป๊บ
มีบาร์บีคิวนะ
มาเลยครับ
ๆวันนี้เราไปคิวฟาซ่าเหรอวะ
มันไปทางนั้นอ่ะ
มาแล้วกูมาแล้ว ดิ้น
ลงแล้ว
ลองดิ้นโชว์กูหนึ่งสเต็ปเลย
โอ้โห
ไม่หลุด
ฮิวฮิวเลยไหม
ดาบนั้นยาวเวลากูเล่นยังสั้นดาบ
มีดยังยาวไอ้ดาบยังยาว
แต่เวลากูเล่นเองมีดยังสั้นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเปลือง
มีทีประชิดแล้วยังไม่โดน
คานมาได้แบบเบส
มันอุ้มมันอุ้ม
เอ้าไม่ได้ละ
ใครอยู่ไหน
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
มันมีบาร์บีคิวนะเฟดมากล้อง
มาจุดเครื่องหลอกมาแล้ว
มันไปยังเบส
กูนี่แต่เพศเฮ้ยมันไม่
ไปแล้วไปแล้วไป
มันไปแล้วไปแล้วไปแล้วช่วยได้ช่วยได้
มันเจ็ด
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
ไอ้กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วเนี่ยกูมาช่วยแล้วเนี่ยไปหาเครื่อง
ไปแล้วต้องช่วยแล้ว
โอเค โอเคงั้นปั่นต่อละ
อย่าดิ้นหลุดแบบ
ก่อนที่จะตี
พยาบาล อยู่เลยปะเฮ้ยพี่มันมาแล้ว
แล้วพ่อมาพ่อมา
เฮ้ยเดี๋ยวกูบล็อกให้
พ่อมาพ่อมา
แม่มาต้องพูดอย่างนี้
กูบล็อกให้กูบล็อกให้
พ่อมาพ่อมาพ่อมา
มันเป็นผู้หญิง
ติด มันตีโดน มันตี
เอ้ยโล่งๆหน่อยกล้องโล่ง
ตีไปโดนในกลาง
เอา
แกแล้วลงแค่ตรงนี้เออสวยหันหน้าแล้ว
โอ้
สวย
ไป อะไร
60 เปอร์
ๆโอเคปั่นไปปั่นไป
ปั่นไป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 
เล็ก
มันตามใครอ่ะ เอ้าตายเพจได้ไงวะ
อุ้มกู
อุ๊
ว้าวแทงเบา
โอ้โห
ไปเดี๋ยวกูรอช่วยมันขอฮิวเองก่อน
แทงกันมุตสัตว์
90 เปอร์
ไอพี่หาเครื่องปั่นเลย
ไหนใครอยู่ข้าง ปาน
ฮิวเองก่อน
ปานไม่เห็นปานไม่เห็น
ไปต่อละ
เอามากำลังไปกำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
คิดว่าเนียนไหมเบส
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยใกล้ถึงแล้ว
มาแล้วกูอยู่ตรงไอ้
เกียร์ช่วยแล้วนะ
ปานปานกูเฮ้ยทำไมตายยากกูใช้ได้อีกวะ
เบสเลยเนี่ย ดูเลย
ก็นี่ไงโดนแขวนนะ
ก็โดนแขวนแล้วอะ
ไม่เมื่อกี้กูกดไปแล้วเมื่อกี้กูใช้ไปแล้วอะ
โดนแขวนมันจะ reset ทุกอย่าง
เออไงมันจะ reset ไง
ก็โดนแขวนมันจะ reset ทุกอย่างอะ
ตอนแรกกูก็
มันไล่วะนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ถ้าแกใช้แบบยากแล้วแกโดนแขวนมันก็จะใช้ได้อีก
เมื่อกี้แทงเบาไปแล้วอะเสือกแม่งได้
เมื่อกี้มึงบอกว่าทายากอยู่แทงหลัง
แทงหลัง
กูได้ยินว่าตายากเอ๊ะกูได้
กูดี
โอ้ยแหลก
ยินตายาก
พูดผิดกูพูดผิด
ล้มได้ไหม
ล้มเลยล้มเลย
กูเดินลงใกล้อยู่วะ กูปั่นอยู่เลยเขาว่าซ่อมแซมมาแล้ว
มันเอากูเพราะกูมีไฟฉาย
กูปั่นมาน่าจะ40
ระวังหลัง
เปอร์แล้ว
ไปเลยให้มันอุ้มให้มันอุ้ม
ด้านหลังใช่
มันหันหลังอ่ะ
ไปแล้วรอบนี้ไม่แตกแล้ว
ไอ้กูปั่นไปได้ ไม่เปิดอ่ะ
กล้องอยู่ไหนปัน
อยู่นู่นเลยฝั่งนู้นแหละโอ้ยเหี้ยบอกไม่ถูกอ่ะ มันเป็นโอ้โหตรงกูแม่ง ไอ้เนี่ย
มาแน่พ่อ
มันมีแบบบาร์บีคิวมาบ้าง
ลงไปก่อน
ไม่เบ็ดไปก่อนเลยเบ็ดไป
เนี่ยมัน
เฮ้ยมันเห็น
มีบาร์บีคิวพาซ่าป่ะ
มันรู้ได้ไงว่ามันมีกรอบอ่ะ
ช่วยก่อนไปช่วยก่อนไหมไปช่วยฟิล์มก่อนไหม
ไปดิ
อันนี้
ตาย
ปั่นไป
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเดินติดไอ้เชี่ยแม่งเลยกั้นตรงนี้ทำไม
ตาย
โอ้โห
ไอ้เบสหาเครื่องปั่นปั่นปั่นรอกูก่อนเลย กูไปช่วยก่อน
ปั่นไปช่วยชาติครับ
ปั่นไปช่วยชาติบ้านเมืองเจริญ
รีบปั่นรีบออกดิ
เดี๋ยวกูอยากเล่นนะเหี้ยยากเหี้ยแพ้ไปก่อน
ไปก่อนไปก่อน
ไป
เอาเชี่ยเบส
โอ้ทางนี้ทางนี้ดีกว่า
ไอ้ที่ปั่น
ปั่นอยู่ไหน
ด่านมันไม่มีอะไรเลยไม่มีไม้ไม้มีนิดเดียว
มันมีแต่ที่ให้วนแต่
ปั่นต้นแขวนอยู่ไหน
เดินแขวนอยู่เนี่ย
นี่ไอ้สัส
ปั่นอยู่ซ้าย
ไปแล้วไปตะคนปั่นอ่ะไปคนปั่นไปล่างล่างไปหามึงแล้ว
อยู่ขวาล่าง อยู่ขวาล่าง เจอกูแล้วด้วย
อยู่เลยอยู่เลย
อะไรไหม เดี๋ยวผมไปช่วย
เอาเลยชีวิตกูเครื่องสุดท้ายแล้วการจู้เครื่องสุดท้ายของกูละ
สู้ๆนะเพื่อน
เจอกูก็คือเครื่องสุดท้ายของกูแล้วตอนนี้
เร็ว
อยู่บ้านฟ้ากับไอ้เบ
ไปเลยเห็นกูอีก
รีบปั่นรีบออก
เครื่องปั่นเครื่องปั่น
ไปปั่นเลย
เครื่องปั่นมันอยู่แถวนู้นแล้วเด็กเอ้ยเดี๋ยวด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
หาก่อนหาก่อน
ขวาล่างขวาล่างไอ้เบสปั่นอยู่
ฟิล์มหลังมึงเลย
แตกแล้ว
ฟิล์มตรงที่เดิมเลยฟิล์มเครื่องปั่นไฟที่เดิมเลยที่มึงหิวกันอ่ะอยู่หลังมึงเลยนะมึงไม่เห็นอ่ะ
แจกห้องดีด้วยพี่
แจกแสง
ช่วยเลย
เข้าตู้เข้าตู้ก่อนเดี๋ยวมันเห็นบาร์บีคิว
ชิบหายแล้วกูไม่มีตู้อ่ะ
นั่นนะตู้นั่นน่ะควายกองเอ้ย
กูเข้าแล้วไอ้สัส
กูอยู่ใกล้กูเลยไม่เป็นไร
ไปก่อนเลย
หาไม่เจอว่ะ เก็บของก่อน
เราปล้นของ
ไอ้เหี้ยสัตว์กูเข้าตู้แล้วนะ
เหี้ยควันเหลือง
ผมไม่มีของให้ปล้นเลย อยู่ฝั่งซ้ายบนนะ
มันอยู่ตรงบ้านใหญ่เลยเมื่อกี้มันวิ่งมาถูกเครื่อง
กูปั่นอยู่ขวาล่าง
อยู่ไอ้ฟิล์มอ่ะ
เฟรมจุวะ
มาอยู่
อยู่ไหนวะหาไม่เจอเลย
เออกล้องแล้วตอนนั้นกูจูไปได้ไงวะจูก็ตายด่านเนี้ยห่างเครื่อง
เจอละ
ไอ้เหี้ยมันมาหากูไอ้สัตว์โดนแล้ว ต้องโดน กูโดนครั้งแรกอยู่กูโดนเอ้ยมันต้องใช้ไม้ยังวะ
กุญแจหมดแล้วนะเออใช้ตัวจิตใจ
วนดิวนดิ 72ดิ
อ๋อ เอา add-on เห็นฆาตกรมาเหรอ
มันเฟดมันเฟดมันเฟดฉีกเลยครับฉีกเลยครับ
ถ้าแกจะใช้สื่อจิตใจแกต้องเอา add-on ด้วยเว้ยแกจะได้เห็นฆาตกร
หรือถ้าเกิดจำเป็นนะจะใช้เลย สื่อใจ
เออ ถ้าไม่มี add-on อย่าใช้
ใครมีกุญแจบ้างกุญแจ
หมดแล้วไม่มีกุญแจ
เฮ้ยหลุมอยู่นี่เลยเนี่ยเจอหลุมแล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอเคกูโดนเฟดแรก
เปิดเลยเฟรม
แต่ไม่มีกุญแจ
กล่องเปิดกล่องหากุญแจดิ
จะเจอเลย
กุญแจในมือไม่มีเลยเหรอในมืออะ
เดี๋ยวนี้
ใครไปแล้ว
โดนได้ไงอ่ะแอบเลย
ปันไม่ใช่กล้อง
ดูแค่สื่อใจ
ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน
กูโดนครั้งแรก
ได้ปะ โอเคได้อยู่
รอช่วยได้
ได้กุญแจหัก ได้กุญแจหักอ่ะ
แจหักเลยไม่ได้
แต่น้องเห็นกล่องอ่ะลองหากล่องดิเฟรมมึงจะมองเห็นกล่องอ่ะ
กำลังไปหาเนี่ย
กูต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะบางทีจะได้ไม่ทำงาน
กำลังลงบ้านฟ้าแป๊บนึง
มันไปหาย
ไม่ได้ปั่นดีกว่าวะปั่น
มึงก็โดดดังใช่แล้ว
เฮ้ยโอ้โหปลายมีด
กำลังปั่นอยู่ในบ้านฟ้า
บ้านกูมีทางหลังบ้าน
เฮ้ยลงไปเปิดกล่องก่อนเชื่อกูลงไปเปิดกล่องก่อน
ไปนะ
โอเคหวังว่าจะเจอ
ก่อนในปันจะแตก
มีทางหลังอยู่ทางหลังก็สามนาน เฮ้ยมันกลับมากูละ ไอ้มันหลง
เจอแบบว่า
มันหลงไอ้ปันมันหลงไอ้ปัน
เจอไฟฉายวะ
ไม่ใช่อะไร
เจ๋งดีวะ
แตก
ไม่ได้นะ
ไฟฉายเหลือง
มาช่วยกูได้งั้นมาช่วยกูได้ เออกดผิด
ดึงให้กล้องดึงไปดึงให้กล้อง ปันก็ได้ใครเดี๋ยวดูอยู่ วินปันอยู่บ้านฟ้า
มันไม่มาเอากูแล้วนะมันไปแถวบ้านฟ้านะ ระวังนะ
ไม่รู้ว่าต้องรอดอ่ะ
บ้านกู อ้าว
เฮ้ยมันมาตอนไหนวะ
กูได้ยินเสียงเป็ด
ทำไมกูเห็นไอ้กล่องมันมีออร่าเวลาโดนไล่ตลอด ที่มันเป็นขีดๆอ่ะ
ตึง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 เสียงมาแล้วใช่ไหม
เวลาโดนวิ่งไล่จะมีขีดขึ้นตรงขอบจอใช่ไหม
ได้
กูเห็นที่กล้องมีตลอดเวลา
ไม่รู้อะ
ดาบอย่างยาว
กูโดน8 เมตรมั้ง
อ๋อไอ้ขีด ขีดขาวๆนะ
ดาบยาว100 เมตรอะ
เออ
เห็นไหม มันอาจจะโดน8 เมตรมันอาจจะบั๊กอะไรก็ได้นะ
เหลือแค่นายสองคนแล้วเพื่อน
ไอ้ยกล้องเดี๋ยวกูตายแทนให้เอาไหม
ไม่เป็นไรเพื่อน
เอาไปฉายไป
อ้าว
เอาไปเอาไปเดี๋ยวกูตายแทนเองรอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดเลย
แล้วหลุมอยู่ไหนไร
เดี๋ยวหลุมอยู่
มึงไม่บอกที่หลุมมันอ่ะ
หลุมอยู่ขวาล่างตรงศาลา
โอ้โหตรงที่ศาลาปะวะ
เออไปขวาล่าง เออนั่นแหละ ขวาล่าง
เดี๋ยว เนี่ยเจอหลุมแล้วเจอหลุมแล้ว
เจอยังตรงศาลา
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอละเจอละ
ตรงทางขึ้นศาลา เดี๋ยวจู้ก่อนตายหน่อย
ระหว่างนี้กู หาโทเทมอ่ะ
โอ๊ยมาตรงนี้ใครล้มเนี่ย
กูยังไม่ได้ล้มเลยนะ
โอ้โห
กล้องจะยัง
เหี้ยไปวนที่ไอ้นู่นอะฆาตกรแม่งเมา
เจอแล้ว ไม่กูเจอแล้วกู เดินหาตัวเทมเลยเอาแต้มหน่อย
เปิดแล้ว
อะไรอะไรหลง
เอา
มากูรออยู่หลุมละ เหมือนฆาตกรก็จะเจอเหมือนกันนะ
มันไปปันกล้องไปมันฟ้ามันไปมันฟ้า
มันไม่ใช่ไอ้ปันเหรอ
เฮ้ยมันไม่สนใจกูเลย
เอางั้นไอ้ปันเนี่ยเดี๋ยวกูเจออะไรปันกูเจออะไร
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แล้วมันเฟดมาหากูแน่นอน เฮ้ยมาหากูแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูพยายามไม่อยู่กับที่เดี๋ยวมันอีกาขึ้นไอ้สัสหาตู้ก่อน พี่กูหาตู้รอก่อนเดี๋ยวโดนบาร์บีคิวไอ้เหี้ย ตู้แถวนี้มีไหมวะ
เออลองมาดูคิว เออตู้ตรงแม็กมันมีมั้ย
เออเดี๋ยว เหี้ยอันนี้เขาเรียกแมสอะไรวะนะ เฮ้ยเจอโทเทม
ไม่มีเฮีย
เฮ้ยบันฟ้าบันฟ้า
หาตู้ดิก็เชื่อกู
นี่ไงบันฟ้านี่ไงไอ้สัส
โดนบาร์บีคิว
นี่มันนักจุกนี่หว่า
เอากูแอบละ
กลัวไม้กลัวไม้ เป็นหลอก
พร้อมยังเนี่ย
เรียบร้อย
มีลูกเองอยู่ถ้ามันไม่อุ้ม เฮ้ยเข้าตู้นะ
เข้าตู้อยู่เข้าตู้อยู่
เข้าตู้ไว้ก่อนเผื่อมันมีบาร์บีคิวถ้ามันอุ้มไม่เป็นไรมีลูกเอง
เออมันไปไฟฟ้าแล้ว กล้อง
กูท่องนะโมท่องนะโม
ไปไฟฟ้าแล้ว
กูท่องนะโมอยู่
มันถึงแล้วมันถึงแล้วมันถึงไฟฟ้าแล้ว
เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
นี่คนจีนนี่คนจีน
เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเหี้ยกูได้ยินเสียงแล้ว
มันชอบปล่อยไว้ ไอ้โง่กูมีลูกเอง
อ่ะเดี๋ยวปันลูกเอง
กูเปลี่ยนตู้ก่อนเดี๋ยวอีกาขึ้น
เฟดเฟดนะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เฮ้ยมาหายปลาแล้วมันมาบ้านใหญ่แล้วมันใหญ่แล้วเอาตู้เท่าไหร่
เปลี่ยนตู้อยู่เปลี่ยนตู้อยู่
เอ้ยมึงมีของในมือไหม
ไม่มี
ไม่ไอ้กล้องอ่ะไอ้กล้องอ่ะ
มี
มึงทิ้งของแล้วเก็บของเดี๋ยวอีกาขึ้น
อ๋อ เดี๋ยว
ไปใช้หน้าบ้านอ่ะ เออทิ้งของเก็บของเดี๋ยวอีกาขึ้น
มันช่ำ เหมือนเล่นอะไรจับกันอะ
นั่งเล่นซ่อนแอบกันอยู่ไอ้สัส
ไอ้กล้องซ่อนแอบไอ้พันไล่จับ
มึงล้มยังไงไอ้เหี้ยมึงบอกจะรอดมึงรอดคนเดียว
ยัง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 
เอาจริงถ้าเกิดเอาแค่กล้องปั่นป่านนี้เสร็จแล้ว
เออ
เออปั่นไปก่อนก็ได้ปั่นไปก่อน
เออกล้องปั่นดิ เปิดละสอง
เดี๋ยวมันแขวนแล้วเตรียมเข้าตู้
มึงมีอดีตไหม
ถ้าเกิดไอ้กล้องปั่นตั้งแต่ปั่นเริ่มจุกแรกๆอ่ะป่านนี้เสร็จแล้วเชื่อกูไหม
เออ ว่างั้นแหละ ไอ้เหี้ย
เนี่ยตอนนี้จะ 40% แล้ว
ไอ้ปั่นโจ๊กอย่างนานนะ
เออ กูเสร็จนานแล้วนะว่าเปิดประตูออกได้แล้วนะ
เฮ้ย มีตายาก
กล้องเข้าตู้กล้องเข้าตู้
ตู้เข้าตู้ไม่อุ้มไม่อุ้ม
นี่มันมาแน่เลย
มันใส่ห้าใส่ห้า
ใส่หัวใส่หัว
มัน
ใส่หน้า
มากูไหม
มันจะบอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ
กูยังแอบอยู่เลย
โอ้ไม่โอ้โอ้ไม่โอ้
กล้องซ่อนกล้องซ่อน
กูเห็นกูทำอะไรหลายสัตว์มึงไล่จับวะ
ไปบนฟ้าแล้วกล้องไปบนฟ้าแล้ว
เขียนมาแล้วเหรอเอาละ
เออมาแล้วสกิลแล้ว
เออไปแล้วไปแล้ว
มากูจะตามตามละ
เฮ้ยเดี๋ยวเนียนๆมาดึงได้ไหม
เดี๋ยว
ต้องเหลือแค่บนฟ้า
เดี๋ยวนั้นเปิดตู้นะสัตว์
เดี๋ยวเนียนๆมาดึงได้ไหม
ได้ เฟดไป เดี๋ยวกูรอ
ไปบ้านมึงลองคานไปหลุดมาแล้ว
มึงคานไปหลุมไปได้ไหม
เฮ้ยกล้องไปรอนี้ไปรอหลุมนี้ก็ได้ให้มันอุ้ม
อุ้มไปเหี้ยมันไม่ได้
เฮ้ยรอให้ตายก็ได้นะ
มันไม่อุ้มอ่ะ
มันมีบาร์บีคิว
มันอุ้มยังมันอุ้มยัง
มันมีบาร์บีคิวไว้จริงๆอ่ะแทนที่มันจะแขวน
มันอุ้มยังมันอุ้มยังมันอุ้มยัง
มาไปบ้านใหญ่อ่ะ
เออมันเจอหลุมแล้วมึงจะชิบหายเอาเออมันเจอหลุม
โอ้ยเหี้ยอีกาขึ้นแล้วอีกาขึ้นแล้วอีกาขึ้นแล้ว
เฮ้ยกลับมากลับมา
อีกาขึ้นอีกาขึ้นทำไงอะ
มันวนอยู่แถวๆกูอะ
อีกาขึ้นนะทำไงอะ
เปิดตู้เปิดตู้
ตู้
อีกาขึ้นนะทำไง
ไอ้กล้องเอาจากบ้านฟ้าได้ไหมเดี๋ยวมันเปิดตู้บ้านฟ้า
อีกาขึ้นแล้วอีกา
วางกล่องเอ้ยวางของหรือหยิบของดีอีกาขึ้นอ่ะ
เออ กล้องมันเฟดนะ
เวรแล้ว
ไปหากล้องแล้วมั้งน่ะ นั่นไงมันรู้แล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งเดิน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 
เดินอยู่เดินอยู่
เฮ้ยมันลงไปใต้ดินมันลงไปใต้ดิน
โง่ว่ะ
กล้องวิ่งไปทางหลุมวิ่งไปทางหลุมหรือไม่ก็วิ่งไปดึงไอ้ปันวิ่งดึงไอ้ปันได้
เฮ้ยมันเฟดเฮ้ยเดินเดินเดินแน่นเดินดีกว่าเดินดีกว่าเออ
เออ
เดี๋ยวมันเห็นรอยเท้า
มันเห็นรอยเท้า ดูมันอยู่บ้านฟ้ายังไม่เฟด
ช่วยปันเดี๋ยว มัน
เดินเดินไว้
คานมาคุณหน่อยเดี๋ยว
ปันขึ้นไม่คาน
มันมาหากูมาหากูมาหากู
ปันคานมาเดียวปัน คานมาคานมา
มันไม่ได้อะต้องเนียนๆไว้ก่อน เผื่อมันคิดว่ามีคนอยู่ใกล้
เหี้ยปล่อยกูแห้งตาย
เฮ้ยเฮ้ยระวังนะ
เฮ้ยมันไปทางมันโลก
ว่าเจอว่าเจอ เฮ้ยเฮ้ย
เงียนวะ
แอบไว้แอบไว้แอบไว้
แหวกกูกั้นหายใจก่อน
แอบไว้ก่อนมึงแอบไว้ก่อน ได้หายใจได้หายใจได้
ไปยังวะ
คนจะปั่นจะแห้งตายก่อน
ไปบ้านฟ้าไปบ้านฟ้ามันเป็นอะไรกับบ้านฟ้าวะ
เรียกกูปั่นตอนนั้น
มันหัวเครื่อง
เฮ้ยมาดึงเลยมาดึง เออ
ไป
ไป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 
ไปซ่อนไปซ่อน
ตอนแอบตอนแอบตอนแอบ
เดี๋ยวแอบตู้นี้ตู้นี้มันชอบเปิดเหี้ย
มันเฟดอยู่ปะ
เฟดมาเฟดอะไรเนี่ย
เฟดเดี๋ยวค่อยๆย่องไป
มึงแอบแถวๆนี้ก็ได้แล้วก็ คืออยู่ใกล้ๆตู้ไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าไอ้ปันนั้นมัน โดนแขวน
ไม้และเทพใช้ไปแล้ว
ตู้แถวนี้ ไม่มีเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเนี่ยเจอตู้แล้วเจอตู้แล้ว เข้าละ
ใจโยก
ไอ้กูมีคอนเทนต์ใหม่แล้ววะคลิปแอบตู้ไอ้สัส
ต้องแนะนำให้ปั่นแอบเอาไม่ต้องละไม่ต้องฝากละ
อุ้ย
อุ้มอุ้มอุ้มแล้ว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 
เฮ้ยอุ้มเรา เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
ตอนแล้วอยู่ในตู้แล้ว
ปล่อยยังเฮีย
ไปรอหลุมเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกตู้
1 2 3 4ออกแล้วยัง
ออกเลยออกเลยออกเลย วิ่งไปหลุมเลยวิ่งไปหลุมเลย
ลั่นตู้
โดนครับ รอดหนึ่งรอดหมด
สวย
เออ
เมื่อกี้มันน่าจะให้กูนะเพราะกูอยู่อันเนี้ย กูโดนให้ อันนี้เองครั้งเดียวเอง เอาพี่มึงมีกุญแจม่วงพี่เหรอ
ไอ้ฟีมันเผิดใช้สื่อจิตใจทั้งที่มันไม่มี add-on
มันมีแต่เอ็ดออนที่อะไรไม่รู้ ได้บวกหนึ่ง
จิตใจ
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด
มีกุญแจอยู่ เหลืออันนึงมั้ง